สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ วันนี้นะครับ เดินทางมาหาช่างทำห้องน้ำวัดนะครับผม ครับ หลังจากจะพามารับชมนะครับ ครูบาย้ำนะครับ ย้ำก่อนออกโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องนะครับ มาฟังนำกันนะครับ ใกล้แล้ว ครูบาจะเน้นจะย้ำชุดไหน งวดที่ผ่านมาครับผม 541 4114 เนาะครับผม เอามาฟังนำกันงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ครูบาจะเน้นจะย้ำชุดใดนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับผม ครับ มาฟังนำกัน ครูบาก็ให้ต่องวดแล้วครับท่านผู้ชม
งวด
กราบนมัสการครับครูบาครับ
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะครูบา
ครับ ใกล้เข้ามาแล้ว
ใกล้แล้ว
มาให้ย้ำอีก
ย้ำกับฝันนั่นแหละ
นี่คืองวดของงวดที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันเข้าแต่ต่องวด
ครับ อันนี้เบอร์โทรบ่าวเฒ่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบอร์ไลน์ แอดไลน์มา โทรมาบ่ค่อยได้รับดอกครับผม อันนี้เบอร์บ่าวเฒ่า นี่ครับ งวดที่ผ่านมา 4114 นะครับ มาตัวเน้นพร้อมพี่น้อง ครับ ให้ตั้งแต่ต่องวดเนาะครับ งวดวันที่ 1 นี่ก็ให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วนะครับครูบา
แม่น
ครับ เอาใกล้เข้ามาแล้วจังไดจะย้ำชุด
<coughs> อันนี้นั่นได้แต่ต่องวดเนาะ
ครับ
เออ นี่จะปล่อยไปตัวหนึ่ง นี่รอบสอง
มีชุดที่ต่องวด
อันนี้นั่น เฮามันเว้าบ่ได้ มันมีคำอันนั้น ก็เลยบ่เว้า เฮาเป็นตัวซะ
ครับ
แต่ต่องวดแล้วก็คลิปที่สองกับตัวนี้
ครับ
ฝันว่าฝาเลขขึ้นไปล้างหน้าศพ แล้วมันไปเห็นฝาโลงมันตกลงมา
ครับ
ไปเห็นเลขอยู่ในฝาโลงเนาะ 60 เปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วอันนี้ไปอุดรนี่
ครับผม
อันนี้เลขตัวนี้เนี่ยไปอุดร ไปเอารับกฐินอยู่อุดร
ครับ
ฝันว่าผู้เฒ่าม่วนป่าคอกๆๆ มาถามพรรษาครูบาว่า ครูบาพรรษาเท่าใด ผม 18 ครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นน่ะ 19 19 แล้วเด้อ
ครับ
เฮาน่ะ 19 เพิ่นเว้าย้ำดู
ครับ
หามันเป็นเลข
ปู่เฒ่า
ผู้เฒ่าเพิ่นม่วนป่ามา เพิ่นมาถามพรรษา เพิ่นว่าเพิ่นพรรษา 19 ผู้เฒ่าน่ะประมาณ
ครับ
60 ประมาณ 90 กว่าล่ะ หลังโก่งโค้งลงหรอก
เป็นปู่เฒ่า
แม่น คือสิพรรษาหน่อยแท้
ครับ
หรือสิบวชตอนเฒ่าบ่
ครับผม
มันเลยเป็นปริศนา ก็เลยหามันเป็นเลข
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเฮาเคยอยู่หั่นอยู่
ครับ
บัดนี้ มันผมบ่มีสามตัว มันบ่ฝันได้สามตัว มันนี่ก็ได้สอง นี่ก็สอง อันนี้ก็หนึ่ง นี่ก็สองเนาะ
ครับ
บัดนี้เฮาก็เลยมาเอาตัวนี้ใส่เนาะ นี่มาตัดใส่ตัวนี้เนาะ
แล้วเจ็ดใส่
เออ แล้วเอาเจ็ดใส่
ครับ FC ก็ว่าอยู่ ปู่เฒ่าจะบ่เป็นเก้าบ่ เพิ่นว่า
เก้าก็แล้วแต่สิเอา 919 ก็แล้วแต่
<laughs> 919 แล้วแต่ผู้มัก
แต่บัดนี้เนาะ วางเว้นนี่
ครับ
ฝันบางเว้นนี่แหละ
ครับ
สั้นๆ ฝันว่าฝันเห็นเกี่ยวกับบ่าวเฒ่าละ
ฝันเกี่ยวกับบ่าวเฒ่า
แม่น
โอ้
ฝันว่าอั่นบ่าวเฒ่าพาไปหาพระองค์หนึ่ง
ครับ
ไปแล้วไปกราบเพิ่นบ่ได้ถามหยังกันดอกก็เลยไปนั่งนั่งบัดนี้เพิ่นเนี่ยว่าเพิ่นเลยบอกว่าบ่าวเฒ่าเลขธูปของเจ้าน่ะบ่เข้าดอกว่าซั่น
ครับ เลขธูปบ่าวเฒ่า937ได้อพี่น้องเด้อเลขจุดธูปจุดขึ้นว่าลอยกระทงขึ้นวันพระ
เลขเพิ่นพระน่ะเว้ากับเจ้าสองครูบาบ่ได้เว้าหยังแค่ไปนำซื่อ
ครับ
ค่ะ
ๆจักไปหยังเพิ่นก็เลยเอ่ยปากขึ้นก่อนว่าอันบ่าวเฒ่าเลขเจ้าเลขธูปเจ้ามันบ่เข้าดอก
ครับ
ค่ะ
พุ่นมันสิเข้าของข่อยพุ่นว่าซั่น
ครับ
แล้วก็พุ่นเราก็เลยซี้ไป
ครับ
ซี้ไปนั่นครูบาเหลียวเห็นน่ะ943
943
943
<laughs> เออ
โอ้ค่ะ
เอาเลขธูป
มัน
เอาคือบ่ตรงกับในนี่แหละครูบาคือบ่ตรงที่ให้
นี่ จักแล้ว
เอายำโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมครูบาว่าอันนี้ฝันได้สามตัวเด้อครับ
อันนี้มันบ่แม่น3ตัวเด้
อันนี้บ่แม่นสามตัวครูบาว่า
อันนี้เราจับใส่ซื่อๆ
ครับฝันได้สามตัวคือ943บ่แม่นฝันเห็นบ่าวเฒ่าเลขบ่าวเฒ่าเข้าหรอบ่ครับผม
จักแล้วมันคันมันฝันเห็นมันบ่มีเลขกับใครแล้วบ่มันบ่มีเลขนี่แหละมันบ่
943ครับเอาครูบาฝันมานะครับเนาะ
เห็นบ่อัน4114ก็เลขธูปมันตัว
เน้นบ่ครับตัวนี้เน้นบ่
ค่ะ
เน้นอยู่เด้นี่
ครับ943สองตัวตัดเอา
แสดงว่าซุมนี้เนี่ยอาจจะเป็นลางนะเลข
ครับ
นี่เป็นแทนก็ได้นี่ก็7อันนี้ก็ได้
ครับ79กับบ่หลายตัวดอกท่านผู้ชมนะครับเนาะแต่เน้นให้เน้นชุดใดล่ะครับครูบาหรือเน้นทั้งหมดเนี่ย
เน้นคันเน้นเน้นเน้นนี่
19
19แล้วก็79ก็เส้นเน้น3คู่นี่ละ
เน้นสามคู่คือเก่า79 19 60
ตัวแรกนี่แหละ
โอ้ตรงกับของไอ้60ตรงกับไอ้ของช่างอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
กับเบิ่งเอาครับเพราะว่าฝันคือว่านั่นล่ะ
ครับ
เว้าดูแล้วมันโล่งฟ้าโล่งอัน
ครับ
60นี่แหละ
ครับ
บัดนี้อันนี้มันมีแต่ได้แต่2ตัวนะแต่3ตัวนะมันมาได้คักนี่มันมาได้
อันนี้ฝันเห็นคักสามตัวนี่
มันสู้นี่อันนี้น่ะมันเฮาจับใส่ซื่อๆนี่
ครับเพิ่นบอกเลยมันบอกว่าตัวนี้
เพิ่นว่าพุ่นเลขอันเลขธูปเจ้ามันบ่เข้ามันสิเข้าเลขธูปข่อย
ครับ
กูบ่าเลยเลี้ยวไปธูปก็ตั้งเบ้อๆอยู่ก็เห็นคักๆเห็น
ครับ
เลี้ยงลงมาก็943
943เห็นคักเลยเอากูบาว่าฝันเห็นคักคือสามตัวนี่ครับท่านผู้ชม
แม่น ของเจ้ามันเป็นหยัง9
937เลขทูปบ่าวเฒ่า937ท่านผู้ชม
937 มันก็มีอยู่ในนี่อยู่นี่จ้ะ
ครับปูอยู่ปราสาทย่ำบ่ครับผม
เด้เพิ่นมา
ครับ
เด้ 79
79
เอ้าก็เข้ากับเลขครูบาตัวค่ะ
ครับ
ปู่ปราสาทเพิ่นไปเผาเพิ่นไป แบบว่าไฟมันไหม้อันอยู่ในเมรุอะนะ
ค่ะ
ครับ
มันไหม้ ไฟมันเกิดความร้อนมันไปถือกับ ฝาผนัง
ค่ะ
มัน
ครับ
เลยแดงขึ้นเป็นตัวเป็น79
79
โอ้
ที่เพิ่นบอกตองวดขึ้นตัวใดก็ครับ
เด้เห็นบ่ เพิ่นบอกต่องวดกับเพิ่นก็มัก 59เด้ 95 เออ
95 59 95 เพิ่นว่าให้อย่าลืมตัวเก่า ครับ
แล้วก็เพิ่นก็เอา159 195 เด้
อ๋อ 195ท่านผู้ชม
เออ
นะครับ195
ก็อยู่ในคลิปนั่นล่ะ
ของปู่อยู่ป่าช้าแต่ว่าเพิ่นได้มาไอ้โค้งสุดท้ายเพิ่นมาหาครูบาบ่
แม่นเพิ่นให้ตัวนี้แหละ
ครับให้79
แม่น
อ๋อปู่อยู่ป่าช้า
มาเมื่อวาน
ครับ
เพิ่นเห็นอยู่ในอัน
ฝาผนัง
มันบ่แม่นฝันเด้นี่
ครับ
ค่ะ
มาแต่อุดรเพิ่นมางานศพแล้วบัดนี้เพิ่น ไปเผาศพ
ครับ
บัดนี้อันมันเกิดความร้อนแม่นบ่อยู่ในฝาผนังมันเป็นเตาอบแม่นบ่ไฟมันก็เลยไปลวกกำแพง
ครับ
กำแพงมันก็ไฟไปลวกกำแพงกำแพงก็เป็นสีขาว บัดนี้มันเกิดความร้อนแล้วมันก็เลยเป็นตัวเลข มันเป็นตัวเลขไฟนั่นล่ะเปลวไฟน่ะมันไปถึงกำแพงมันเลยเป็น79 เออ
ครับ 79
เราก็เลยมาเล่าให้ฟัง
ว่ากันตรงไอ้ครูบาก็เรียกว่าตรงกัน
แม่นก็เน้นนี่ละ เนี่ย
เอาท่านผู้ชมเบิ่งครูบาให้เน้นชุดใด
เน้นนี่เน้นนี่ละ3คู่ละ
เน้นนะครับเน้นสามคู่เนาะครูบาเนาะ
แม่น
เอาท่านผู้ชม เน้นนะครับ เน้น79 19 60นะครับผม ตัวเลขของ ปู่อยู่ป่าช้าขึ้น159 195เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับแล้วก็ปู่เพิ่นมาเมื่อวานมาหาครูบาเพิ่นก็ว่า79เด้อเห็นอยู่ ตัวเลข
เตา
เห็นอยู่เตานะครับผม
อยู่ฝาผนัง
เตาอบขนมปัง
<laughs> เอานี่ท่านผู้ชม แคปใส่ของเก่าหน้าจอนี่ ของงวดที่แล้วนี่ครับผมอันนี้เบอร์โทรบ่าวเถา add ไลน์มาผู้ใดอยาก add ไลน์หาบ่าวเถา นะครับ นี่ครับ
อันนี้นะเฮา
4114
อันนี้มันก็เข้าอันนี้บ่เลขธูปเด้นี่เห็นบ่ เลขธูปจัง
ที่ครูบาให้งวดที่แล้วครับ
อันนี้ก็ธูปคือกันนี่ฝันเกี่ยวกับธูป
ฝันเห็นอยู่ เพิ่นบอกซี่ให้เบิ้งบ่ครับครูบา
เพิ่นว่า พุ่นเลขธูปเจ้าน่ะมันบ่เข้าดอก
ครับ
พุ่นมันสิเข้าเลขข่อยพุ่นว่าซั่น ครูบาก็เลยเหลียวไปเบิ่ง
ครับ
ก็เห็นธูปนี่กระถางแบบนี้กัน เห็นธูปมันก็ไปเฮ็ดจังซี่แหละเห็นคือกันแหละกับอัน14น่ะ
ครับ อันนี้ฝันเห็น
แต่มันทำบ่มีเลขหากลางเขาก็มันหาเรียงลงมางามเลย
ครับ ครับผม
มันก็ไปจังซั่นเอ้าหามันแม่นเด้
เอาครูบาว่าฝันเห็นสามตัวอันนี้เห็นสามตัว
ว่าบ่ได้ แม่น
ที่แรกไอ้ที่ไหมานี่เห็นเป็นแค่สองตัวได้พี่น้อง79 60 19นี่ก็ครูบาไปฝันอยู่ดอนนะครับเห็นปูเถานะครับปูเถามาถามเรื่องพรรษานะครับเพิ่นว่า19พรรษาของเพิ่นนะครับผม ก็เลยตี พระเป็น 7 นะครับ บางคนว่าปู่เฒ่าตีเป็น 9 เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า 919 ก็แล้วแต่ผู้ตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ครูบามาฝันนี่ครับผม โค้งสุดท้าย
ฝัน
นะครับ ฝันว่าบ่าวเฒ่า
ว่าบ่าวเฒ่าพาไปหาพระ
พาไปหาพระ
ขึ้นไปเทิงกุฏิเพิ่น บัดนี้เพิ่นก็เลยนั่งปั๊บลง กราบเพิ่นแล้วมัน เพิ่นก็เลยเว้าก่อนหมู่เลยว่า
ครับ
เลขธูปเจ้ามันบ่เข้าดอก
เพิ่นว่าเลขธูปบ่าวเฒ่าบ่เข้า
เออ มันสิเข้าลูกอันของข่อยโพด
ครับ
ลาวก็เลยซี้ไป ก็เลยมาเห็น
ครับ
จังซี่ล่ะ
เชิญ 943 นะคะ
ก็ไปจังซั่นแหละ
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอด้วยนะคะ
เลขธูปบ่าวเฒ่า 937 เพิ่นว่าเลขธูปบ่าวเฒ่าบ่เข้า
ให้นั่นน่ะ
ครับ
มันเป็นจังซี่แหละ
เอาครูบาที่เขียนให้เบิ่งท่านผู้ชม
นี่ก็เป็นจังซี่แหละ เลขธูป บ่เคยเขียนจักเทื่อ นี่เขียนเทื่อนี้เทื่อเดียวว่ามันจะออกแบบนี้
เอา นี่ครับ
เลขธูปมันก็เรียงไว้ซี่ล่ะ
นี่ครับ ครูบาว่าไอ้เลขธูปจังซี่ท่านผู้ชม 943 ตัดเอาเด้อผู้ใดมัก 94 คืออยู่ครับ
จัก เฮาฝัน
แต่ 43 นี่คือเป็นตามายากเท่าละพี่น้อง
จักเด้อ
อันนี้ความคิดบ่าวเฒ่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ตามที่
แต่งวดก่อนเนี่ยมันเป็นจังซี่ มันเข้าอยู่เด้หั่นเลขธูปน่ะ
ครับ
มันก็เป็นจังซี่
51414 นะครับเนาะ งวดที่แล้ว ครับผม
ขนาดเขียนผิดนี่เข้า มันสุกใส่เด้
เอาโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมครับ ย้ำก่อนวันออกนะพี่น้องเนาะ ครับ ครูบาฝันเลยครับ ฝันว่าบ่าวเฒ่านี่ละพาไปหาพระ บ่าวเฒ่าคุยกับพระ พระเพิ่นเลยว่าเลขธูปบ่าวเฒ่าบ่ออก บ่เข้า
บ่เข้า
อาจจะเป็นเลขฝันบ่าวเฒ่าเขาดิครับ
เออ มันก็บ่แน่
ครับผม
เฮาเว้าตามฝัน
แล้วเพิ่นเลยว่าเลขธูปของเพิ่นน่ะเข้าว่าซั่น
พี่มันสิเข้าตัวพี่แล้ว
ครูบาเลยเดี๋ยวไปเห็นชัดเล่นบ่ครับครูบา
แม่นก็เห็นก็ตามนั้น
ตัวแดง ตัวแดงเลยบ่ครับ หรือเห็น
บ่ละ มันก็ตัวคือเลขธูป
แต่เลขธูปแล้วครับ 943 แต่ครูบาเน้นให้ 79 1960 นะครับท่านผู้ชมเด้อ แคปหน้าจอครับ โค้งสุดท้ายนี่ครับ ครูบาว่าเดี๋ยวไปเห็นหนังสือแล้วครับผม
อันนี้บ่เน้นบ่เนี่ย เพราะมันบ่มัก เลขบ่มัก
ตัดเอาครับ สองตัวผู้ใดมักนะครับ แต่ครูบาเน้นให้ตามที่ติ๊กให้ ครับ ขอบบุญขอบคุณครูบานะครับท่านผู้ชมครับ เอาเฮงๆ ให้ได้โชค พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ